หมดวาระ น้องแบม หวานใจ ซุปเปอร์เล็ก อำลาตำแหน่งรอง2นางสาวเกษตรวิสัย ต้องบอกว่าโดดเด่นสะดุดตาทีเดียวสำหรับ น้องแบม สิริวิมลงอยสูงเนินหวานใจของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ายอดมวยดีกรีแชมป์โลก2กติกาแห่งศึกวันแชมเปี้ยนชิพ โดยล่าสุดน้องแบม ที่มีดีกรีเป็นถึงรองชนะเลิศอันดับ2ในการประกวดนางสาวเกษตรวิสัย 2567 จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งหลังครบวาระก็ได้เข้าพิธีอำลาตำแหน่งอย่างเป็นทางการไปเมื่อสัปดาห์ก่อนพร้อมกันนี้ด้วยความสามารถทำให้ได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ให้เป็นผู้จัดการกองประกวดและนั่งร่วมเป็นคณะกรรมการงานประกวดนางสาวเกษตรวิสัยประจำปี 2568 อีกด้วย ซึ่งสาววัย 21 ปีเริ่มกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นหลังจากที่เปิดตัวคบหากับยอดมวยไทยวัย 29 ปีเมื่อปีที่ผ่านมาเรียกว่าด้วยความสวยที่โดดเด่นบวกกระแสความแรงของซุปเปอร์เล็กทำให้กลายเป็นที่สนใจอย่างมากสำหรับเป๊ปซี่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าปัจจุบันครองตำแหน่งแชมป์โลก2เส้น2กติกาคือแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทและแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทสำหรับเป๊ปซี่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าปัจจุบันครองตำแหน่งแชมป์โลก2เส้น2กติกาคือแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทและแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท